งานเข้าทีมงานเราอีกแล้วครับ แตกเลย ไปชัดกับต้นไม้เอา โอ้ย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 
นั่นว่าแล้วก็
คอนหลุดคอนหลุด
เอานี่ดีกว่า
หกจะไว้หกจะไว้ เบาเบา
เอาใกล้แล้วอีกนิดนึง อีกวันยี่สิบเมตร
อืมใครยุบมาถือคน
กำลังเสีย แม่ พลัง
แขนลอยเลยกู
ไอ้หนุ่มพลังมาเนาะ
นี่นั่นแหละ
เบาเบา
จับไปน้ำ
นี่ครับ
อืม โอเค
ซัดกับต้นไม้นะ โชคดีมีอะไรเดิมครับอะไรเก่า แตกหน่อย
เอา ตอกจนแตก
ทีหลังถ้าชำรุดต้องหักค่าค่าแรงคนขับนะ หรือว่าคนขับประมาท
อาจารย์มีมั้ย
เลิก เอายาบีมาแล้ว อันนี้ของเดิมมัน
เป็นสีนี้บ่
เออ ของเดิมมันยังงามเลย ไอ้ที่เปลี่ยนเพราะว่ามันมีประกันอยู่ฉะนั้น ก็เลยมาเปลี่ยนให้ ครับ ไปขัดก่อน เอาใส่ตัวใหม่แล้ว ตัวใหม่ดีเป็นของเดิมเดิมมาจากรถ แต่ว่ามีรอย ฟาดนิดหน่อย เฮ้ยเอาอะไรรองดิฟาดดู เอาอะไรรองไอ้ดิสีถลอกหมดตอนนี้ก็ติดตั้งตัว ล้อกาดเราพาละ หลังจากที่ลูกน้องขับไปเสย ต้นไม้ครับ เกิดจากความ ประมาทนะครับ ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาครับแล้วก็ทำให้เสียเวลา โชคดีที่เรายังมีอะไรนะครับเพราะว่าอะไรเดิมเนี่ย มันแตกนิดเดียวครับแตกนิดหน่อย แต่ก็ใช้งานได้ครับ แต่ว่าตัวเก่าเนี่ยไม่ใช้งานไม่ได้แล้ว เป็นเหล็กหล่อด้วยครับเชื่อมไม่ได้ด้วย ต้องเปลี่ยนใหม่อ่ะ เอาเดี๋ยวก็จะไปลุยงานต่อครับ ไปลุยงานกันต่อ หวังว่าเหตุการณ์นี้คงจะไม่เกิดขึ้นอีกครับ เสียเวลาเสียเงินนะครับ คนขับต้องใจเย็นกว่านี้ เอาโอเคครับผม เดี๋ยวออกเดินทางไปลุยงานต่อครับ จบตอนนี้ก่อนครับขอบคุณมากครับ